ทำความฝันได้สำเร็จเร็วมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชียนิสสวัสดิ์จุฑาวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อไอติมค่ะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการด้านสุขภาพ ติวกับอาจารย์ทัศน์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้จักจาก YouTube ที่แกปล่อยออกมาฟรีนะคะ ก็มีความสนใจที่เข้าไปสอบถามนะคะ ก็ช่วงนั้นที่เข้าไปก็ใกล้จะสอบแล้วนะคะ ก็พอเข้าไปก็รู้สึกเออตื่นเต้นนะคะ เพราะเราไม่เคยติวจากที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็ดีใจที่ตัวเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็สอบได้เป็นตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ สิ่งแรกคือเหมือนเรามีเป้าหมายที่อยากจะรับราชการอยู่แล้วนะคะ ที่อยากจะทำให้พ่อแม่มีความสุขมีความภาคภูมิใจในตัวเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำงานอยู่ณปัจจุบันก็เป็นแนวทางให้เรารับราชการได้ในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอดทนหรือว่าความมีวินัยนะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ก็ตั้ง เป้าหมายของเราเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะให้มีวินัยแล้วก็อดทนในเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ ติมมองว่ามันดีทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกมากกว่า แต่ว่าในกรณีที่เราไปติวสดนะคะเราสามารถที่จะพูดคุยกับอาจารย์ได้ มีคำถามก็คือสามารถสอบถามได้ทันที มันก็จะเป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นติวลักษณะออนไลน์อะค่ะ เราสามารถดูย้อนหลังได้ หรือว่าณช่วงนั้นที่เราไม่สะดวกเราก็คือสามารถกลับมาดูได้นะคะก็มีความข้อดีทั้งสองอย่างก็แล้วแต่จะสะดวกมากกว่าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะติวเองหรือว่าติวออนไลน์อะค่ะ อันนี้คือให้คนเนี่ยค่ะทุกคนคือมีวินัยเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่เรามีสถาบันติวมาทำให้เหมือนกับว่าเรามีแนวทางในการอ่านหนังสือ มีพี่เลี้ยง มีโค้ชในการดูแลเราตั้งแต่ช่วงต้นไปจนถึงสุดจุดมุ่งหมายปลายทางของเราอะค่ะ ให้เรามีกำลังใจเวลาที่เราท้อเราก็สามารถที่จะ สอบถามเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าอาจารย์ได้นะคะ คือเราสามารถที่จะสอบถามอาจารย์ได้ตลอด เป็นแนวทางให้เราตลอด สร้างกำลังใจให้เราตลอด ถึงแม้เราจะท้อในช่วงที่เราไม่มีเวลาอะไรเนี้ยค่ะ รู้สึกดีมาก เพราะว่าเหมือนกับว่ามีคนคอยกระตุ้นเรา บางทีเราอาจจะแบบว่าเซตตารางไม่ค่อยดี แต่อาจารย์บอกว่าต้องอ่านรีบอ่านหนังสือนะ ต้องเซตตารางว่าเราวันหนึ่งอะค่ะ เรามีเวลาว่างกี่ชั่วโมง เราต้องอ่านให้ได้ตามนั้น มันทำให้เรามีแบบแผน เหมือนเรามีโค้ชส่วนตัวค่ะ เพราะนักกีฬาดีๆก็ต้องมีโค้ช ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้ารับราชการเราก็ต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแล แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำความฝันได้สำเร็จเร็วมากขึ้นค่ะ ก็ฝากน้องๆ คนที่ดูคลิปนะคะว่าคนไหนที่ ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าจัดสรรตารางชีวิตไม่ค่อยได้นะคะ แนะนำว่าให้ติวที่สถาบันไหนก็ได้ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ทัศน์ก็ได้นะคะ เพราะเขาจะมีแนวทางในการลงรายละเอียดว่าน้องๆจะต้องอ่านหนังสือแนวไหนบ้าง แล้วก็ต้องทำแบบฝึกหัดประมาณไหนบ้าง เพราะเขาจะต้องมีแนวทางให้เราตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆคือเสียสละในเรื่องของวินัยหรือว่าค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเพื่อจะทำให้อนาคตของเราอะค่ะมีเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
ชื่อนางสาวนาเดียค่ะ นามสกุลอับดุลการีค่ะ แล้วก็ได้ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ ลำดับที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็คือทำเกี่ยวกับสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าค่ะ ประจำอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะก็เพราะว่ารอตำแหน่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ปีนั้นสอบไม่ผ่าน เพราะว่าเราอ่านเองเราไม่ได้ติวค่ะ ก็เลยไม่ผ่าน ก็เลยมาตั้งใจกับปีนี้มากๆค่ะ ก็เพื่อนๆในกลุ่มค่ะ ที่เรียนปลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ติวกับอาจารย์ทัศน์ด้วย แล้วก็ได้ลำดับที่ดีๆกัน ก็เลยแบบ น่าสนใจก็เลยลงติวด้วยค่ะ ติวออนไลน์คือหนึ่งคือมันก็ค่าสมัครคือถูกกว่าด้วย แล้วก็จากนั้นไม่ต้องเดินทางไปที่สถาบันติว สามารถย้อนหลังเมื่อไหร่ที่เราจะดูก็เปิดดูได้เลยค่ะ ประหยัดเวลามากเลยค่ะ ในเรื่องของการเดินทาง การติวอ่ะเหมือนเป็นการขึ้นกระเช้าอะค่ะ คือมันไม่เสียเวลาจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเหมือนเราอ่านเองก็เหมือนเป็นการเดินหลงป่าหลงไปทางนู้นหลงไปทางนี้ กว่าจะเจอจุด มันก็เสียเวลาแล้วมันก็กินเวลาไปมากแล้วประมาณนั้นค่ะ ก็ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ <laughs> เหมือนสู้มากับตัวเองมาตั้งนานแบบ สี่ห้า ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมาเจอที่เนี่ยก็ทุกคนเต็มที่มาก